สู่บรรณานางขายลายวันกะบ่สวง มีแต่หนักหน่วงหน้าบ่มีมือสิสวงเศร้า บ่อยากกินหอดเขาทิมปล่อยวางเฉย ของเคยกินกะเล่าเกินบ่ลง ทอง2-3 วันมาแล้วผัดมาเป็นแนวใหม่ กินยายังลงไปมันก็บ่ถูกต้องพอสิได้ว่าสวงเศร้า เจ็บแต่แรงจนหอดเศร้า นอนทนอยู่บ่มีไหว ในมโนนางขีดห่วงน้ำบุตรตาน้อย ไผสิมาคอยเลี้ยง พอเพียงใจสิลุดลน ห่วงน้ำลูกหลายคนหาแม่ตายจากแล้ว ย่านพ่อเอาแม่นามาขาดา ตี ขีดมาถึงวางนี้ อกสิแตกตายได้ พ่อป่านมีแนวทับสันละลัวหัวใจ เต้น บ่เห็นวีละพงเท้าแววตาเอ้ยแม่เอิญสาย ให้ลูกมาแล้วไว้แม่นี่เจ็บขันปวดท้อง ขันมาสาสิบ่ทาง ลูกแม่เอ้ย
แม่จ๋า
แม่ครับ
เป็นจังใดแน่น้อแม่
เป็นจังใดนะเนาะครับแม่คือเป็นส่งเก็บทองหลายแต่แม่
พงเอ้ย เมื่อนี้แม่เจ็บท้องหนักกว่าเก่าได้ลูก
บ่ไข้แน่บ่ครับแม่
หนักกว่าเก่า
กินยาอันใดมันก็บ่อ่อนบ่ลงดอกพงเอ้ย
ยาที่เคยกินนี่แววยาอีแม่เฮาอยู่ไสล่ะ
โอ้
เอ่ยกอลี
ยา อันใดว่าดีกินแล้วมันก็บ่อ่อนบ่เศร้า
มียาบ่
เอ้ยครับอีแม่แล้วเจ็บท้องบ่เศร้าแล้วแม่ครับเอ้ย
ห่วยอีแม่เก็บทองก็ไปเอายาให้เรากินตอนนั้นจะมาบอกอย่างเงี้ย
เอา น้องๆยาอยู่ไสล่ะ
ยาอยู่ใส่ล่ะ
ยาเบิด
ยาเบิด
อ้าวป้า
ยาเบิด
เอาเฮ็
ห่วย
กันอยู่แต่ลูก
ดจังใดล่ะบัดนี้อีพอแล้วไปไสเอ้ย
ถ้าว่าไอ้ขอดไปหาหมอกับบ่ท่านได้มาอีพอไปหน้ากับมาบ่ปิ่น
ไปตั้งแต่เช้าๆพุ่นน่ะ
ไปแต่โดนพุ่นน่ะ
เอามาไปโดนแต่ตอนนี้ผู้
ที่
แม่นพา
เจ็บก็
ผู้ได้ข้าว
กันเป็นอย่างลูก
เจ็บ
จักคนเนี่ย
หลานฮะ
ขาอยู่
ไหน
ก็พากันเสียงดังลั่นบ้านเถอะ
อดเอาจักหน่อยเด้อครับแม่
พอเจ้า
มาพอดีเลย
อดไว้เด้อจ้าแม่
แม่ลูกพงเอ้ ย
อีแม่เจ็บท้องจะได้
อีพ่อไปหน้าอยู่ครับ
แม่สู้เก็บ
พอ
แม่
ทอง
พ่อแม่เจ็บท้อง
โอ้ย
มาพอดีครับ
แห้งจ้ะ
เป็นจังไหนในเถาอาการของเจ้านะ
โอ้
ยังบ่ไข้ขึ้นดีบ่เท่า
พ่อมันเอ้ยข่อยสิมาสมาอ่อนบ่ลงแท้
โอ้ยนอนจอกก็ได้
เดี๋ยวก็ว่าปวดหัวเดี๋ยวก็ว่าปวดท้องได้ข้างห้องอยู่บ่เศร้า พยานแต่ข่อยบ่ใหญ่บ่ยังน้ำนั่นล่ะพ่อมัน
นี่อย่าว่าไปทัวร์แล้วเถอะเว้ยจังสิบ่แย่บ่ยังจังได๋เดี๋ยวนี้
โอ้
ลูกเนี่ยคอยประคอดไปหาหมออยู่จักหน่อยเจ้ากระทรวงกระเซ้าดอกเถา
ว่าท่านเนี่ยมาเดี๋ยวนี้พ่อไอ้ขวดไปหาหมอก็ได้
ไอ้ขอดนานมากแท้
ไอ้ขวดไอ้ขวด
ไอ้คอด
ไอ้ขวด
มานะเถา
ไอ้ขวด
ทั้งพี่
โอ้ย
โอ้ย
ขอดแม่
ท่านพี่แม่อีแม่อยู่พี่แม่
โอ้ยหน่อยจะมันเลื่อยไปยังก็ว่า อยู่ทางพี่ไม่ได้
นี่เนาะมันล่ะบ่ฝากบ่ฟังแม่มาจักเม็ดได้เดี๋ยวนี้
ขวด
โอ้ยซาก็ซาโพดเว้ย
เออ ท่านป่าหมอยาแบบนี้ยาตายก้อนคดป่วยอยู่ดอก
มาเอาแม่ของเจ้าลงไปให้หมอ
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเป็นจังไหนล่ะเอ้ยเจ็บมังไหนปวดมังไหนคืออุดมสมบูรณ์ดีอยู่
โอ้ย ใครว่าเป็นคนป่วยได้เดี๋ยวนี้
เอาผู้ใดขันป่วยอ่ะ
พูดแม่คนป่วยอยู่พูดแม่
โอ้ยหามึงเอ้ยมายืนพึ่งพึ่งอยู่
แม่ข่อยไม่ป่วย
นะครับพ่อหมอแม่ผมพี่ผู้ป่วยนี่
ตายตาย
มาตรวจเบิ่งอีเมลให้นะครับหมอ
โอ้ อันเป็นจังไหนก่อคนป่วยเนี่ย หมอยหลายบ่
ฮะ
คนป่วยเนี่ยหมอยหลายบ่
เจ้ากระถามไปทั่วเนาะ
ไม่ถามจังสันหมอ
มันจิหลายปานใดแล้วกินยามันล้นมือละกำพุ่นเนาะ
เอาคือว่าจังสั้น
เอาพระเจ้าถามหาหมอยว่าเมนติ
โอ้ยเข้าใจผิด
เข้าใจผิดอันไหน
ว่าสิถามว่าคนป่วยเนี่ยเมื่อยหลายบ่สันเด้ดอนเนี่ย
โอ้ย
เมื่อยว่าสั่นแน่เนาะ
ว่าจังสันแต่แรก
ตรวจให้แน่ค่ะหมอมือนี่แล้ววันละเก็บทอง
ไว้เจ็บท้องวะตี
ตรวจ
เดี๋ยวคัดสั้นในพ่อหมอนี่ตรวจเบิ่งอาการลูกซะก่อน
เอาเดี๋ยว พ่อหมอ
ไม่อัง
อีหยังครับเนี่ย
เอาเคียงตรวจลูก
แกนต่อโลกจังไดอีของใส่ขี้เดียนข่อยตัวเนี่ย
ว้าย
ข้าวจะครับแม่
ป้องขี่ไก่เดียนใจนะแกว่าเคียงตรวจโรคสมัยใหม่
แม่จุด
นี่ละแน่นอนที่สุดว่าได้เอ็กซเรย์ไง
ฝ่ามาตรวจเบิ่งนะครับพ่อหมอมันอีแม่แล้วเป็นอีหยัง
อ่ะตรวจเบิ่งก่อน
โอ้ยมาเห็น
โอ้ยมาเฮ็ดแห้งแท้ โอ้
โอ้ย
ไหนนะครับแม่
เป็นจังไหนเนี่ยครับพ่อหมอ
หมอวิจัยโรคออกมาแล้ว
แม่ผมเป็นโรคหยังครับ
ตับเป็นตาแดง ตับเป็นตาแดง
ห่วย
คือบ่เคยได้ยินเหรอครับ
มันมีอยู่ติดขาโลกนี่ฮะนะ
ไว้นี่ละโรคไม่และไล่แรงที่สุดเลย
โรคไม่แลไรแรงบ่ผมมีหวานมียามารักษาแม่ผมแน่บ่ครับ
ไว้บ่เลี้ยงหวานเลี้ยงยาเนี่ยบ่อึดบ่อยากนี่เต็มตาอยู่พี่
ห่วย
นี่ถ้าพูดบ่อยากอะเอามารักษาแม่ผมนะครับ
อ่ะ
มียาอยู่เด้แม่
สั้นให้พ่อหมอฝนยาจะข้าวก่อน
เฝ้าเด้อครับพ่อหมออีแม่แล้วบ่ไหวแล้วเด้ครับ
ยาน้ำยามีดกับพ่อไม่เอายาฝุ่นมา
ข้าวเด้อ
จังหวะ
กำลังฝนยาอยู่เท่า
เอ้าพอลิผลยาคือที่หยิบแปรงสีฟันมาวะ
กำลังฝนยาอยู่ครับแม่
หมอฝนยาข้าวเดียว
เอาสมุนไพรชนิดแรกเลยนะคุณหมอ
เอาเดี๋ยว
กินจะเดียวมันเศร้าแล้วนะครับ
อย่าว่าเด้อ
ฝนเอา
คุณหมอเฝ้าแน่จ้ะ
เออกูว่าไอ้
ได้กินยาแล้วก็เศร้าแล้วครับแม่
แล้วไปค่ะหมอ
ผลแล้วแล้วไปกินลองเบิ้ง
สมุนไพรบางอย่างดีเลยเท่า
กินน่ะมันเบิดตัว
คนเต็มแก้วแล้วเท่าเจ้าน้อยเจ้าก็เศร้าแล้วเท่า
ยามาแล้วครับแม่
ป้าตัวยาผู้ข้างล่างเลยวะ
เอาเท่าเอา
เอ้ยเอ้ย
ปืนกินจะค่ำนี้มันตกหัวทองจะบ่เดี๋ยวนี้
เอ้ยดอกคอก
กันใจกินจักหน่อยแม่
บอกกินมันที่ซองที่เศร้าตีเนาะโอ้ยกินคำไหนกะหาคำนั้น
คือหักเนี่ย
มันสีเศร้าตีเถาเจ้าก็ฝืนใจกินนี่เป็นหยัง
กัน ใจเอาในแม่กันใจแน่
โอ้
ไหนบัดเนี่ย
จังใดได้แม่กินยาแล้วไข้ไป
พอตยาตกทองสุวรรณามาเป็นเตอ
บ่แม่นยาถึกขิ้งแม่สัวแล้วบ่ลูกหลาน
ดังสวงสิแตกหมางทางน้องยันบ่ยัง
โอ้ยบ่ยังจังได๋จะบ่ไปทัวแล้วโถ่เว้ย
หวานสั่นครับแม่
วีระพงษ์เอ้ยล่ะแววตาเอ้ยลูกของแม่
ลูกก็อยู่เบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะเจ้าสิเอื้อนหาลูกเฮ็ดหยัง
ยามมานั่งไก่ไก่มันดาไทยสิสั่ง
นี่เจ้ากระไดน้อยบ่ไปทัวเจ้าสิสั่งความจังไดเดี๋ยวนี้
เบิ่งแน่ครับเบิ่งแน่เบิ่งแน่
เออเบิ่ง
นับตั้งแต่มือนี้บ่มีแม่คอยดูแล
อย่าคิดหลายคือว่านี่
เวลาเบิ่งซอยกันบีบขายแล้วล่ะบีบขาว
แว เอ้ยแววอย่ามัวเมาทั้งเสียสิ่งบ่ดีอยาก
เออบีบขาซอยกันลูกบีบขาซอยกัน
โอ้
แม่เป็น
ว่านางเอ๋ยให้พี่คอยถนอมเลี้ยง
พ่อ
ลูกของเฮาซ้ำ
พ่อ
ตีแม่มันนคร
ที่นี่แม่คือจะเย็นแต่พ่อ
เกิดยังซอยกันนะเถาเจ้าอย่าบ่ไปทัวแล้วโถ่เว้ย
เย็นๆจังสิขี้เย็น
แมวเราได้น้
บีบแม่บีบกันนะพง
แม่
ห้วยห้วย
แม่
บีบแม่มันกันนะพง
เป็นจังซั่น
แววเอ้ยแววแมวเราได้น้อทน
ห่วย
ลองสั่นแม่
พวกเขาทาแล้วเด้อมา
ตะวันลงมาเท้าลง
เจ้าได้ยินเสียงข่อยบ่เถาสุวรรณาสุวรรณาสุวรรณา
หมอไปหมอปอบแน่น่ะ
แม่ครับแม่แม่
เจ้าบ่อยู่บ่ยังน้ำข่อยกับลูกอีหลีแต่เถา
แม่ครับแม่
ตื่นมาหาข่อยกับลูกไปเถา
แม่ก็มาหาพงกับน้องกันครับแม่ แม่จะจิ้มพงกับน้องไปเองสินะครับแม่ แม่มาอยู่พงกับน้องสิอยู่ที่ไหนครับแม่ ขึ้นมาสักคนแม่ วีละพงมองดูหน้า แม่สวนนาเอ๋ย เจ้าตายแล้ว ทีละแม่
จะได้ยินเสียงลูกบ่เท่า
เหลือใจเด้ เนี่ยเบิ่งแม่ก็บ่ได้ แล้วไปแล้วบ่ตาวคือ พงกับน้องให้สะอื้น กอดศพแม่ น้ำตาไหล มาเหลือใจดอกเดแวว ที่แม่ตายนัวไปแล้ว ถึงยามแลงยามเศร้า ไผสิมาจะเว้า สองคนเฮา ยามเขา บ่
ตื่นขึ้นมาหาข่อยกับลูกแม่เฒ่า
ยามสิหลับสินอนแม่เคยอ้อมอ้อมเบา จะตานดอกต่อแวว บัดนี้สิ้นแม่แล้วไผสิเบิ่งแลงอาย มาเสียดายมันดา แม่บอกคืนมา เสมอ จากกำยังน้อ น้องสองคนเฮา กำพร้า แม่ มือดึงแต่เสริมแพ้ เอินใส่แม่ ก็บอก ขึ้นมาสมา อีแม่ตาย โอ้ ย โอ้ย แม่ก็แม่ ก็มาหาพงกับน้องก็แม่
ตื่นขึ้นมาค่อยกับลูกแม่เฒ่า
กลับมาแววตาก่อนจะแม่
แม่ก็แม่
รักพ่อครับแม่
แววตามองดูหน้า พี่พงเอ้ยน้ำตา ไหล เบิดความหวังแล้วละอายพี่ชายเอ้ยสิเพิ่งเพย แม่เฮาตายไปแล้วไผได้นอ สิมา เลย ยามกลางคืนกลางค่ำไผสิมาปากเว้ายามเฮาเข้าดอกบอนนอน อ่อนซ้อนเน มองดูลางแม่แล้วสลดลาลา อกเดนอ
ตื่นมาแม่เฒ่า
น้ำตาตกลงคอ ก็เล่าเกินนอกินไว้ แววตาวอนวอนเอิญแม่สวนนาเอ้ยขึ้นมาก่อน
เจ้าได้ยินเสียงอีแววเอิ้นบ่เฒ่า
ขึ้นมาก่อนครับแม่
แม่
แม่ครับ
เอิญเธอได้ แล้วกระจอย มันดาคอย แม่นบอกคืน เหลือใจ เด้
แม่ครับแม่
ตื่นขึ้นมาหาข่อยกับลูกแม่เฒ่า เจ้าไปจากข่อยกับลูกอีหลีติสุวรรณา ชาตินี้เจ้าเฮ็ดบุญมาแค่นี้ ชาติหน้าขอให้เจ้ากลับมาเป็นเมียของอายอีกคือเก่าเด้อน้องลา ขอให้เจ้าไปมองเขาบ่ได้หามองป่าบ่ได้ซื้อ จะบ่ต้องห่วงต้องใย ข่อยสุดแลลูกเองเด้อน้องลา
พ่อครับ แม่เขาจากบอกเขาไปแล้วติครับพ่อ
แม่พวกเจ้าไปดีแล้วลูกขอให้ทุกคนทำใจสาลูกหลาน
เรื่องสิบ่เป็นแบบนี้เลย กันบ่เป็นย้อนบักกอดกับบักแขกนี่ล่ะ
ใช่
พ่อบอกให้ผมมึงไปหาหมอมารักษาแม่
เป็นอย่างคือไปเฮ็ดอายจังสั่นลูก
มึงกลับหาหมอมาฆ่าแม่แบบนี้ที่บักกอดเหรอ
ใจเอ้ย อ้ายจนปัญญาแล้วล่ะ ถ้าว่าอ้ายผิด ฆ่าอ้ายมันตายตามอีแม่บ่โลดล่ะชัย
อยากตายอีหลีติเหรอบักขอด
เป็นหยังคือไปตีไปฆ่ากันจังซั่นลูก อยากอายบ้านอายเมืองเพิ่น บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นแบบนี้ดอกลูก คันพ่อบ่อยู่อีกคน พวกเจ้าสิดูแลกันได้ติลูก เป็นหยังคือไปตีไปฆ่ากันจังซั่นชัย
ผมขอโทษหลายๆ ครับพ่อ ผมขอโทษนะครับ ไอ้ขอด ไอ้แขก
บ่เป็นหยังดอกหล่า
เอาล่ะลูก ขอด แขก
ครับ
มาเอาศพของแม่เจ้าไปทำพิธีทางศาสนาลูกหล่ะ
แขก พาอีแม่เฮาไปวัดล่ะ
ฮักกันแพงกันตั๊วลูก อย่าเฮ็ดให้แม่เจ้าห่วงใยลูกหล่ะ แม่เจ้าไปดีแล้ว
อ้ายฮักโตเด้อชัยเด้อ
ไปลูกหล่าไป เอาศพแม่เจ้าไปไว้วัดลูก
ค่อยเอาอีแม่ไปเด้อไอ้ขอดเด้อ ไป
ไปลูกหล่าไป
อีแม่ไปวัดบัดนี้ โอ้ย ว่าศูนย์แต่บัดนี้แม่
สิฮอดไสบ่บัดนี้ไอ้ขอด ไอ้แขก
เอ๊ะ จะหันหน้าใส่กันเดี๋ยวนี้ สิฮอดวัดยามใด
ปลงลงไหมลูกหล่า หันไปทางไหมลูก
หันไหมเบิ่งก่อนน่ะ งืดหลาย โอ้ ให้หันไหม ให้หันผู้เดียว บ่ให้หันสองคน บักแขกมึงหันมาทางพี้แหม ละงืดหลายก็มันเข้าใจแต่โดนแล้ว
ไปลูกหล่าไป
ไปวันนี้ ก็จะไม่ถึงวัด
พ่อครับ บัดนี้บ่มีแม่แล้ว พวกเฮาสิพากันอยู่จั่งใดบัดนี้ครับพ่อ
ถึงพวกเจ้าสิบ่มีแม่ พ่อเองสิดูแลพวกเจ้าเป็นอย่างดีลูกหล่า พ่อสิให้คำมั่นสัญญา จั่งใดพ่อก็สิบ่เอาเมียใหม่เป็นเด็ดขาด จั่งใดจั่งใดพ่อก็สิบ่เอา คงสิบ่มีผู้ใดแทนที่แม่เจ้าได้ คันพ่ออดบ่ทนทนบ่ไหวอีหลี พ่อก็สิให้พงให้พ้นให้ชัยลูกของพ่อ ได้บวชเรียนเขียนอ่าน พ่อก็สิให้แววตาบุปผากนิกาวราภรณ์ ได้แต่งการแต่งงาน มีคู่มีครองมีคนดูแลแทนพ่อได้ พ่อจั่งสิเอาเมียใหม่ลูกหล่า เชื่อใจพ่อลูก
อีหลีเด้อพ่อ
เอาล่ะกอลิง ไปหาบอกพี่แล้วน้องมาซอยการซอยงานแม่ของเจ้าลูกหล่า
แต่พ่อ